ในรอบเดือนกุมภาพันธ์ 2559 กรมการปกครองมีผลการดำเนินการดังนี้ วันที่ 28 มกราคม 2559 ที่วิทยาลัยการปกครอง ร้อยตำรวจโทอาทิตย์ บุญญโสภัต อธิบดีกรมการปกครอง เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ อาคารศูนย์พัฒนาบุคลากรฝ่ายปกครอง ณ วิทยาลัยการปกครอง จังหวัดปทุมธานี เพื่อใช้เป็นสถานที่ศึกษาอบรมของข้าราชการกรมการปกครอง โดยก่อสร้างเป็นอาคาร 7 ชั้น เมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วจะสามารถรองรับการศึกษาอบรม รวมทั้งใช้เป็นศูนย์จัดการประชุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ กองการเจ้าหน้าที่จัดปฐมนิเทศข้าราชการบรรจุใหม่ตำแหน่งปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการรุ่นที่ 5 จำนวน 88 คน ระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2559 ณ วิทยาลัยการปกครอง จังหวัดปทุมธานี โดยมีร้อยตำรวจโทอาทิตย์ บุญญโสภัต อธิบดีกรมการปกครองเป็นประธานในพิธีเปิด กองการเจ้าหน้าที่จัดอบรมโครงการพัฒนาปลัดอำเภอผู้นำการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อขยายผลการปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรมในทุกพื้นที่อำเภอ โดยใช้การอบรมแบบลงมือปฏิบัติ Learning by Doing โดยมีปลัดอำเภอจำนวน 400 คนจาก 76 จังหวัดทั่วประเทศ เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 3 วัน 2 คืน ที่บ้านจำรุง ชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ร้อยตำรวจโทอาทิตย์ บุญญโสภัต อธิบดีกรมการปกครอง ร่วมลงนามในพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ตามโครงการสินเชื่อสวัสดิการบุคลากรกรมการปกครอง ระหว่างกรมการปกครองกับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ณ โรงแรมอัลมิรอส เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร สำนักบริหารการปกครองท้องที่จัดการฝึกอบรมวิทยากรแกนนำระดับอำเภอ เพื่อส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขประจำปี 2559 ดำเนินการฝึกอบรม 5 รุ่นรวมจำนวน 1,756 คน ระหว่างวันที่ 11 พฤศจิกายน ถึง 29 มกราคม 2559 พลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุมมอบนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยในส่วนภูมิภาค ให้แก่ผู้ปกครองท้องที่และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2559 และพื้นที่ภาคเหนือจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2559 โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกจังหวัดในพื้นที่ร่วมประชุม สำนักอำนวยการกองอาสารักษาดินแดน จัดพิธีสดุดีกองอาสารักษาดินแดน เนื่องในโอกาสครบรอบ 62 ปีกองอาสารักษาดินแดน เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2559 เพื่อมอบเครื่องหมายอันสำคัญยิ่งของกองอาสารักษาดินแดน ให้แก่ผู้ประกอบคุณงามความดี โดยมีนายกองใหญ่อนุพงษ์เผ่าจินดา ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนเป็นประธานในพิธี จัดขึ้นณห้องมัฆวานรังสรรค์สโมสรทหารบก ถนนวิภาวดี กรุงเทพมหานคร กองสนับสนุนการบริหารราชการอำเภอและขับเคลื่อนนโยบายพิเศษ ร้อยตำรวจโทอาทิตย์ บุญญโสภัตอธิบดีกรมการปกครองพร้อมคณะผู้บริหารกรมการปกครอง ประชุมมอบแนวทางการปฏิบัติงานแก่ฝ่ายปกครอง และติดตามผลการดำเนินการตามมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลตำบลละ 5 ล้านบาท ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นนทบุรี นครนายก สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ฉะเชิงเทรา ราชบุรี ขอนแก่น และเชียงใหม่ ซึ่งมีผลการดำเนินงานตามมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลตำบลละ 5 ล้านบาท ข้อมูลณวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2559 สามารถก่อหนี้ผูกพัน 12,083.80 ล้านบาท คิดเป็น 33.31% เบิกจ่ายแล้ว 6,512.59 ล้านบาท คิดเป็น 17.95% กองตรวจราชการและเรื่องราวร้องทุกข์ ผลการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกรมการปกครองในรอบเดือนกุมภาพันธ์ 2559 ผู้ตรวจราชการกรมการปกครองได้ออกตรวจราชการในขอบเขตอำนาจหน้าที่ของกรมการปกครอง ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชัยนาท ปทุมธานี อ่างทอง ระยอง ฉะเชิงเทรา สมุทรสงคราม นครนายก สงขลา ปัตตานี ยะลา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ อุตรดิตถ์ และพิจิตร ผลการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของสำนักอำนวยการกองอาสารักษาดินแดน ในเดือนมกราคม 2559 สามารถบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดระบบบังคับบำบัด พื้นที่ 7 จังหวัดจำนวน 246 คน ระบบสมัครใจบำบัด พื้นที่ 32 จังหวัดจำนวน 2,280 คน ด้านการปราบปราม สามารถจับกุมผู้ค้าผู้เสพจำนวน 432 ราย ของกลาง ยาบ้า 1,822,245 เม็ด กัญชา 1,013 กรัม ยาไอซ์ 93 กิโลกรัม ฝิ่น 24 กิโลกรัม และเฮโรอีนจำนวน 2,929 กรัม ผลการให้บริการด้านทะเบียนและบัตรของสำนักบริหารการทะเบียน สามารถให้บริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์สมาร์ทการ์ดกับประชาชนทั่วประเทศในเดือนมกราคม 2559 จำนวน 572,150 ใบ และให้บริการสอบถามปัญหางานทะเบียนในระบบ call center 1548 จำนวน 4,455 ราย สำนักการสอบสวนและนิติการจัดชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองดำเนินการตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 22/2558 เข้าตรวจสอบสถานบริการย่านลาดปลาเค้าหลังมีประชาชนร้องเรียนว่าเปิดขายเกินเวลาและปล่อยให้เยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปีเข้าใช้บริการจำนวนมาก จากการตรวจสอบพบการกระทำผิดตามข้อร้องเรียนจริงโดยพบเยาวชนอายุตั้งแต่ 16 ถึง 19 ปีเข้าไปดื่มกินภายในร้านมากถึง 64 คนจึงตั้งข้อหากับผู้ประกอบการและสั่งปิดสถานที่ดังกล่าว และมีผลการดำเนินงานในความรับผิดชอบของสำนักการสอบสวนและนิติการในรอบเดือนมกราคมที่ผ่านมาดังนี้ สำนักกิจการความมั่นคงภายในมีผลการดำเนินงานออกหนังสือผ่านแดนกับประเทศเพื่อนบ้านระหว่างเดือนตุลาคมถึงมกราคม 2559 รวม 1,273,499 ราย และมีผลการดำเนินงานจับกุมแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยฝ่ายปกครองในเดือนมกราคม 2559 จำนวน 1,022 ราย ในส่วนของภูมิภาคมีผลการดำเนินการดังนี้